ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับวันนี้เรามาติดตั้งนะครับ ระบบโซล่าเซลล์ ห้ากิโลวัตต์ สิบสองแผงนะครับประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับ ออนซิลินหกครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ เรากำลังทำการ วัดระยะ แล้วก็ จะเตรียมยึด L feed นะครับ นี่ครับ ตอนนี้วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ แกะตัวน็อตตัวเดิมนะครับแล้วก็จะยิงน็อตเข้าไปใหม่นะครับ ชุดนี้เป็นชุด PSI นะครับ ห้ากิโลวัตต์ สิบสองแผงครับผม PSI ครบเซตครับ ทั้งอุปกรณ์ยึด จับรางครับอินเวอร์เตอร์ครับชุดควบคุมครับสายไฟครับ สาย พี วี ครับครบเลยครับ กำลังจะทำการยึด L feed นะครับ เราต้อง ยิง พี ยู นะครับกันรั่วกันซึมครับผม ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนครับ นี่ครับ ใส่ พี ยู นะครับ เสร็จแล้วก็ยึด L เข้าไปนะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับทุกตัวนะครับ ทุกรูเลยนะครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ นี่ครับแน่นหนาครับผม นี่ครับ นี่ครับ L feed ของเราครับ มียางรองอีกชั้นด้วยนะครับแล้วก็เราก็ยิง พี ยู ก่อนที่จะ ยึด L feed ลงไปนะครับอย่างนี้ครับตรงนี้เลยครับ L feed สิบสองครับ นี่ครับขั้นตอนนี้เราก็จะยึดทั้งหมดสิบสองแผงนะครับวันนี้ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการ ยึดรางแล้วนะครับ เริ่มทำการยึดรางครับ ตัว L feed เรายึดครบแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เตรียมท่อนะครับ เราใช้ท่อ พี วี ซี นะครับอย่างหนาครับต้อง เอส ซี จี ครับผม ใต้แผงแล้วก็เดินท่อนะครับเราไม่เปลือยสายนะครับ เราเดินท่อ ใต้แผงด้วยนะครับ จนกว่าจะถึงตัว ล็อกแผงนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางนะครับเดินท่อร้อยสายไว้เรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ เราใส่ท่อครับ นี่ครับ นี่ครับเราเดินท่อไปหมดนะครับ สายกาวนะครับ เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ ถึงเวลาก็ติดตั้งแผงโซล่า เสียบสาย พี วี นะครับ ก็ต่อสายกาวได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเดินสายนะครับลงมาไว้ที่ตู้ควบคุมเรียบร้อยนะครับสำหรับสายโซลาร์เซลล์ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการขึ้นแผงโซลาร์นะครับติดชุดอุปกรณ์ควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ PSI ครับ ส่งแผงถึงที่ครับ บริการดีประทับใจครับ วันนี้สิบสองแผงครับ ชุดห้ากิโลวัตต์หนึ่งเฟสนะครับ กำลังทำการขนแผงขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการวัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ครับก่อนทำการขึ้นแผงทุกครั้งนะครับ วัดทุกแผงครับ เพื่อวัดประสิทธิภาพครับ ตอนนี้ได้กี่โวลต์ครับ ประมาณสี่สิบห้าโวลต์ครับ นะครับ สี่สิบสี่จุดสี่ ครับ ได้ครับ ตรงสเปคครับ แผง PSI ครับ ตอนนี้พร้อมจะขึ้นแผงแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับ ย้ำหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ก่อนเอาแผงขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นตัวผู้ครับ เราก็ต้องใส่ เอ็ม ซี โฟร์ ตัวเมียนะครับ เรากำลังทำการขึ้นแผงโซล่านะครับ มาครับ เราลองไม้นะครับ เหยียบบนแผ่นไม้ครับ ป้องกันหลังคาว่าลูกค้าพังเสียหายครับ ก็เวลาขึ้นมายึดก็ปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลังคาจะยุบนะครับ เราเหยียบบนไม้ตลอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อแผงกับแผงนะครับ ต่ออนุกรมกันครับ วันนี้สองสตริงครับ สตริงละหกแผง ทั้งหมดติดสิบสองแผงครับ ชุดห้ากิโลวัตต์ หนึ่งเฟสนะครับ ข้างใต้แผงแล้วก็ยึด cable tie นะครับ ไม่ให้สายโซลาร์เซลล์นะครับ แตะกับแผ่นหลังคาเลยนะครับ ต้องให้มันลอยขึ้นมาครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับ แผงโซลาร์เซลล์นี้อยู่ประมาณ สามสิบห้า ปีครับ ถ้าไม่รื้อไม่ถอนก็จะอยู่บนหลังคาตลอดเลยนะครับ ระหว่างแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็จะใส่มิดแคมครับ ตัวยึดแผงกับแผงนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็วัดระยะนะครับนี่ครับ เส้นเชือกที่เราดึงไว้นะครับ วัดแนวให้ตรงเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แผงไม่มีเบี้ยวแน่นอนครับ แผงที่สามขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับตัวมิดแคมครับตัวยึดระหว่างแผงครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับจะมีหมุดนะครับเล็กๆเอาไว้อยากลงแผงครับให้เชื่อมต่อกาวถึงกันนะครับระหว่างแผง ตัวนี้เราก็จะยึด ทุกอันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว end clamp ครับตัวยึดจบครับ แล้วก็จะใส่
บนมาได้บนห่างอยู่
ทุกมุมเลยครับที่เป็นแผ่นสุดท้ายครับกับแผ่นแรกนะครับ
มาเลงเอ็นตังบนผิว
สตริงที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ หกแผงครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นสตริงที่สองครับ ชุดนี้ยาวเลยนะครับหกแผงครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับอยู่ที่การใช้งานครับถ้าใช้ไฟเยอะก็ ช่วยประหยัดได้เยอะนะครับตอนกลางวันครับ ที่นี่เปลี่ยนเป็นหม้อมิเตอร์ ที โอ ยู นะครับประหยัดค่าไฟตอนกลางคืนครับ หน่วยละสองบาทหกสิบสตางค์ครับ ตอนกลางวันใช้เป็น โซลาร์เซลล์ครับ ก็ช่วยประหยัดได้ครับแต่ปกติหน่วยของหม้อ ที โอ ยู ก็ ห้าบาท หกสิบสตางค์ครับผม ตอนนี้เราก็เอาโซลาร์เซลล์ครับมาช่วยประหยัดค่าไฟตอนกลางวันครับ ตอนกลางคืนก็ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ
พี่ใจเย็นเจียวปลื้มใจ ใจเย็นแล้ว อ่าพี่ใจฮ้อนนี่มีแล้วคนใจเย็นนะ
สตริงที่สองแผ่นที่ห้าแล้วครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งแผ่นนะครับสตริงที่สอง
หน่อยพี่ หน่อยเดียวนะ
เราต้องเล็งระยะให้มันได้เลยนะครับ
หน่อย
อยู่บนหลังคาก็ต้องตรงนะครับ
เกินหน่อย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องตรงแน่นอนครับ เพราะเราดึงเชือกเอ็นนะครับให้แผงมันตรงกันนะครับ
โอ้หาเต้สาว บวัน
ขึ้นมานะครับแผงที่หกครับสตริงที่สอง
ไปพี่ตรงนั้นพี่ พี่อะ
ถ้าเสร็จ ขึ้นแผงข้างบนนี้แล้วเราก็จะไปทำการติดตั้งชุดควบคุมด้านล่างนะครับ เราเดินสายเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อสร้างแล้วนะครับ วันนี้ได้เข้ามาใส่แผงโซลาร์เซลล์พร้อมรันระบบนะครับช่างไฟ เราทำเองนะครับวันนี้ งานระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ บ้านหลังนี้เรา ทำเองนะครับ ก็ฝากสายฝากท่อไว้ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สองสตริงครับ ขั้นตอนขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ วันนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะยึด สายกาวกับ รางนะครับ ตัวล็อกสายกาวครับ ตัวล็อกสายทองแดง ที่ต่อแท่งกาวไว้ข้างล่างแล้วนะครับ เอามายึดกับรางนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อสายกาว เวลามีฟ้าผ่าฟ้าร้องไกลๆนะครับ ไฟรั่วจากแผงโซล่าครับก็จะรั่วลงดินครับไม่เป็นอันตรายกับคนแล้วก็ ไม่เป็นอันตรายกับอุปกรณ์ครับ ตัวนี้ ของ PSI ครับมีหมุด เอาไว้หยักกับรางนะครับ ให้แน่นหนาครับให้กาวเชื่อมต่อถึงกันครับ นี่ครับตัวนี้เป็นร่องใส่สายครับ ขั้นตอนนี้ครับนี่ครับสายกาวครับเราเดินมาแล้วครับสายเบอร์สิบทองแดงนะครับ เนี่ยเอาเข้าตัวล็อกกาวไปเลยนะครับแล้วก็ ปอกเปลือกออกนะครับให้เห็นสายทองแดงครับ เห็นสายทองแดงเสร็จนะครับแล้วก็เอาใส่ร่องที่ล็อกกาวนะครับ ก็ขันให้แน่นเลยครับ ครับล็อกให้แน่นหนาเลยนะครับ แล้วก็ใส่แถวล่างอีกตัวนึงครับ เราก็จะยึดทั้งข้างบนข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับ ทุกแถวนะครับเราก็จะใส่สายกาว ทุกแถวเลยนะครับ นี่ครับ ป้องกันอุปกรณ์แล้วก็ป้องกันไฟรั่วนะครับ เวลาไฟรั่วจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับสายกาวของเรา ครับ เรียบร้อยปลอดภัยครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเราลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมข้างล่างนะครับ นี่เป็นภาพมุมสูงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ของเราครับ ทีมงาน ไอ ที ลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ครับผม ช่างดอยโซลาร์เซลล์ เราก็จะเห็น ขั้นตอนการติดตั้งชัดเจนครับ ว่าแต่ละแผงเราเอาขึ้นมาติดตั้งกันยังไงนะครับ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ ชุด ห้า กิโลวัตต์ สิบสอง แผงครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งชุดควบคุมและอินเวอร์เตอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับชุดห้ากิโลวัตต์ บ้านคุณคมครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุด สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับต่อเดือนครับ ชุดนี้ PSI ครับ เราติดตั้งทั้งหมดสิบสองแผงนะครับแผงห้าร้อยสี่สิบวัตต์ครับ วันนี้เราเดินสายเดินรางครับ ติดตั้งตู้ควบคุมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับไฟสีเขียวขึ้นแล้วนะครับ นะครับตัวนี้ครับเป็นเบรกเกอร์ควบคุม โซลาร์เซลล์นะครับไฟ เอ ซี ครับผม ส่วนตู้นี้ครับตู้ combiner เป็นตู้ควบคุม ดี ซี ครับและ เอ ซี นะครับเราใส่ทั้งหมดสอง string นะครับอันนี้คือ string ที่หนึ่งนะครับ string ที่สองครับ และชุดนี้เป็นชุด ไฟ เอ ซี ครับ เบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ กันดูดครับผม ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ควบคุมไฟ ดี ซี นะครับ string ที่หนึ่งครับ นี่เป็นฟิวส์ string ที่หนึ่งครับกันฟ้าครับเวลาฟ้าผ่าครับ ไกลๆครับก็จะลงที่อุปกรณ์ตัวนี้ครับ ป้องกันอุปกรณ์ภายในอินเวอร์เตอร์ครับ ชุดนี้ string ที่สองครับเบรกเกอร์ แล้วก็มีฟิวส์ครับกันฟ้าเสยกันฟ้าเหมือนกันครับ ส่วนชุด เอ ซี ก็มีเสยกันฟ้าเหมือนกันครับ ไฟ เอ ซี ครับเบรกเกอร์กันดูดครับมีไฟรั่วไฟดูด ก็จะเด้งนะครับ ชุดนี้เป็นตู้ combiner ครับ PSI ครบเซตครับ ส่วนชุดนี้เป็นชุดควบคุมไฟฟ้าครับเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันครับ ใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์ครับ ห้ากิโลวัตต์ หนึ่งเฟสครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้สองร้อยเก้าสิบแปดวัตต์ครับ ตอนนี้เย็นแล้วครับก็สี่โมงครึ่งครับผม ติดตั้งเรียบร้อยครับผม ใส่รางไวเวครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณลูกค้าครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับทั้งระบบไฟบ้าน และระบบโซลาร์เซลล์ครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ ยินดีให้คำปรึกษา ก่อนตัดสินใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ให้ใช้งานได้เหมาะกับความต้องการของเราครับ